สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปรับชมความคิดเห็นของชาวเอเชียนะครับ ที่อาศัยอยู่ในประเทศตะวันตก โดยหัวข้อในวันนี้จะเกี่ยวกับการที่ถ้าเพื่อนมาบ้านและสวมรองเท้าเข้ามาในบ้านของคุณ คุณจะยังคบเป็นเพื่อนต่อหรือไม่ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า วัฒนธรรมเอเชียจะไม่นิยมใส่รองเท้าจากภายนอกเข้ามาภายในบ้าน แต่ชาวตะวันตกบางประเทศก็จะใส่รองเท้าเข้ามาภายในตัวบ้าน โดยความคิดเห็นที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในประเทศตะวันตก พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นท่านแรก พวกเราจะยังเป็นเพื่อนกัน แต่พวกเขาจะเข้ามาในบ้านเมื่อถอดรองเท้าเท่านั้น ไม่ถอดรองเท้า ไม่ได้เข้า คุณต้องอยู่ข้างนอก ความคิดเห็นท่านต่อมา ถ้าหลายคนมีแนวโน้มที่จะใส่รองเท้าเข้าบ้าน พวกเขาก็สามารถทำได้ ตราบใดที่พวกเขาอยู่กันแค่ในห้องโถงรับแขกเท่านั้น ฉันจะได้ถูพื้นทำความสะอาดได้ไม่ยากหลังจากนั้น ฉันก็ใส่รองเท้าเข้าไปในบ้านคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเกิดพวกเขาใส่รองเท้าเข้าบ้านเป็นเรื่องปกติ ความคิดเห็นท่านต่อมา บ้านของฉันมีรองเท้าสำหรับใส่ข้างนอก แล้วก็ใส่ข้างในแยกกัน ฉันจะบอกพวกเขาให้ทราบก่อนที่พวกเขาจะมาที่บ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันบอกพวกเขาว่าคุณสามารถใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านได้ แต่มันเป็นเรื่องที่หยาบคายมาก ความคิดเห็นท่านต่อมา ใช่ ฉันให้พวกเขาใส่เข้ามา ถ้าเท้าของพวกเขาเหม็น ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันเป็นชาวแคนาดา ที่นี่ไม่มีใครใส่รองเท้าเข้ามาในบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมา เรายังเป็นเพื่อนกัน แต่ใช่ ฉันเคยผลักพวกเขาออกจากบ้าน เพื่อให้พวกเขารู้ว่าการสวมรองเท้าสกปรกในบ้านของฉัน มันเป็นสิ่งที่แย่มาก ความคิดเห็นท่านต่อมา ถ้าพวกเขาทำแบบนั้น พวกเขาก็ไม่ใช่เพื่อนของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก่อนอื่นเลย ฉันจะทำให้พวกเขาเข้าใจว่า พวกเขาจะไม่ใส่รองเท้าสำหรับข้างนอกเข้ามาในตัวบ้านของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมา มันก็เหมือนกับรองเท้าแตะ ปัญหาคือ ถ้าคุณมีรองเท้าแตะแบบเดียวกับคนอื่น คุณอาจจะกลับบ้านโดยสวมรองเท้าที่มีขนาดต่างกันออกไปจากตอนมา แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า เราเคยไปเที่ยวเมืองไทย และตัวแทนการท่องเที่ยวบอกพวกเราว่า อย่าใส่รองเท้าราคาแพง หรือรองเท้าแบรนด์เนม เพราะเมืองไทยมีวัดเยอะมาก ถ้าเดินเข้าวัด คุณจะต้องถอดรองเท้า และเมื่อคุณออกจากวัด รองเท้าราคาแพงของคุณก็จะถูกขโมยไป และเจ้าของความคิดเห็นก็ได้มาตอบกลับไว้ว่า เรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน แต่มันเป็นที่บ้านเพื่อน ฉันต้องกลับบ้านเท้าเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันปล่อยให้พวกเขาสวมรองเท้าเข้ามา ฉันไม่ชอบมันเลย แต่ฉันก็จะไม่บังคับประเพณีดั้งเดิมให้กับคนที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน และได้มีอีกท่านหนึ่งได้มาตอบกับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า มันไม่ใช่ประเพณี ซึ่งคุณไม่ควรจะรู้สึกแย่กับการจัดการเรื่องนี้ นี่มันเป็นเรื่องของความสะอาด ถ้าคุณไม่ชอบให้พวกเขาใส่รองเท้าเข้ามา ก็แค่บอกพวกเขา เพื่อนของฉันเคารพกฎบ้านของฉัน และเจ้าของความคิดเห็นก็ได้มาตอบกลับไว้ว่า นั่นเป็นความจริง เพื่อนของฉันบางคนถอดรองเท้าที่หน้าประตู พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไร ฉันอยู่ที่ออสเตรเลีย และที่นี่มีผู้คนมากมายสวมรองเท้าทั้งวันและทั้งคืน ความคิดเห็นท่านต่อมา ไม่นะ ด้านล่างของรองเท้ามันสกปรกและน่าขยะแขยง คุณใส่รองเท้าแตะสำหรับใส่ในบ้านของฉัน หรือไม่ก็ไม่ต้องเข้า ความคิดเห็นท่านต่อมา ออกไป ฉันจะไม่คุยกับพวกเขาอีกเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา ไม่ พวกเขาจะไม่ได้เข้าบ้านของฉัน แต่ฉันจะรับไว้พิจารณา ถ้าพวกเขาจะกวาด ถูพื้น และฆ่าเชื้อให้ฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันอาศัยอยู่ที่รัฐฮาวาย ดังนั้น พวกเรามีสิทธิ์ที่จะขับไล่พวกเขาออกจากรัฐ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมานะครับว่าคนส่วนใหญ่ในรัฐฮาวายนั้นไม่นิยมที่จะใส่รองเท้าเข้ามาในตัวบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมา พวกเขายังสามารถเป็นเพื่อนของฉันได้ แต่ฉันไม่ยอมให้พวกเขาสวมรองเท้าสกปรกเข้ามาในบ้านของฉัน ฉันมีเก้าอี้ดีๆ ตั้งอยู่ที่ระเบียงบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันจะให้รองเท้าแตะโรงแรมแก่พวกเขา ถามคุณแม่ของคุณ แม่ของคุณต้องมีแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมา ผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลและมีมารยาท เมื่อเดินเข้ามาแล้วเห็นรองเท้าถอดอยู่ที่ข้างประตู พวกเขาจะถามว่า โอ้ ฉันควรถอดรองเท้าไหม มีผู้ใหญ่คนเดียวที่ฉันรู้จัก ที่พยายามจะเดินเข้าบ้านของฉันโดยใส่รองเท้า นั่นก็คือพี่ชายของฉัน และเขาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าในบ้านของเขา เขาแค่ไม่เกรงใจคนอื่นและเห็นแก่ตัว ฉันคิดว่านั่นเป็นเพราะเขาเป็นลูกชายคนแรก ตอนนี้เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เดินเข้ามาในบ้านของฉัน และความคิดเห็นท่านต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ฉันเป็นชาวอินโดนีเซียที่อาศัยอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย หลายคนที่นี่เมื่อเพื่อนมาบ้านและพยายามจะถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน พวกเขารวมถึงฉันด้วย ก็จะบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้า เข้ามาได้เลย นั่นเป็นเพราะพื้นบ้านของฉันมันสกปรกยิ่งกว่าเรือของเดวี่โจนส์เสียอีก คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของชาวต่างชาติให้เพื่อนๆได้รับชม ไม่ได้รับรองว่าความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และถ้ามีความผิดพลาดในการแปล ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ